ก่อนจะตายก็ตายไปนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะตัดสินเลยนะ
อืม
คือยมทูตกับเทวทูตเนี่ยเขาจะต้องเอาไปก่อน ไปศูนย์รวมกรรม
ศูนย์รวมกรรม
เออศูนย์รวมกรรมนี้มันก็จะเหมือนไอ้คอมพิวเตอร์นะ ไอ้ประวัติเรา มันจะขึ้นมาเลยเหมือนกับเขาสายสไลด์อะไรนะถ้าเราทำอะไรไว้เนี่ย เราจะโกหกไม่ได้เลย สมัยก่อนอาตมา พูดว่าดังอะแต่ก่อนตั้งแต่ยังไม่บวช มันเห็นหมดเลย ไปอยู่เรือประมงก็ไปติดเวียดนาม ไปติดคุกเวียดนามทำอะไรกับ
เอ้าเมื่อกี้หลวงตาไปไม่ถึงศูนย์รวมกรรมไม่ใช่เหรอหรือถึง
สารพัดอย่าง ไปยังไม่ถึง ศูนย์รวมกรรม แต่เขาให้ดูมันจะมีสองจังหวะ คือจังหวะก่อนที่เราจะออกจากร่างนี่มันก็จะมาให้เราเห็นเหมือนกัน มาเห็นภาพ ฉะนั้นคนที่จะตายมันจะหันหน้าหันหลังใช่ไหม มันไม่อยากเห็นภาพตัวเอง เออว่าตัวทำทำความชั่วไว้ยังไง ทำบาปไว้ยังไง มันยังไม่อยากเห็นตัวเอง
เพราะมันจะเห็นเลยว่า
มันเห็นเลย
อดีตที่มันทำ
เป็นภาพขึ้นมาเลย ปฏิเสธไม่ได้เลย เขาไม่ได้ไปสอบถามเราดอกว่าทำอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้าง เขาไม่ได้บอก
มันขึ้นเอง
มันขึ้นมาเอง ชีวิตเราตั้งแต่จำความได้มันขึ้นมาเองหมด